สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเลือกใช้มาตรฐานวิดีโอแต่ละแบบ และการเลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะคะ สำหรับวิดีโอโดยทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอตามบ้านนะคะ ซึ่งจะบันทึกรูปแบบอนาล็อกนะคะ เป็นวิดีโอในรูปแบบของม้วนวิดีโอ วี เอช เอส นะคะ ซึ่งจะต้องทำการ บันทึกรูปแบบอนาล็อก แล้วก็แปลงให้เป็นสัญญาณดิจิทัลอีกทีหนึ่งนะคะทำให้ความละเอียดของวิดีโอเนี่ยมันมันลดน้อยลงไปนะคะ ในปัจจุบันก็เลยนิยมบันทึกภาพแบบ ดิจิตอลนะคะ จะเป็นรูปแบบวิดีโอดิจิทัล ซึ่งลักษณะของการบันทึกแบบวิดีโอดิจิทัลนั้น สามารถตัดต่อข้อมูลภาพและเสียงได้เลย และข้อมูลของภาพและเสียงนั้นก็ยังมีความคมชัดเหมือนกับข้อมูลต้นฉบับนะคะ เลยเป็นที่นิยมว่าในปัจจุบันเนี่ยจะนิยมใช้รูปแบบวิดีโอแบบดิจิทัลค่ะ ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะจะพูดถึงมาตรฐานวิดีโอในแต่ละแบบนะคะ ซึ่งประกอบด้วย เอ วี ไอ เอ็ม พี อี จี หรือ เอ็ม พี อี จี นะคะ เอช สองหกสี่ ดับเบิลยู เอ็ม วี และ อาร์ เอ็ม ค่ะ
มาตรฐานไฟล์วิดีโอประกอบด้วย หนึ่ง เอ วี ไอ เอ วี ไอ เป็นรูปแบบของไฟล์วิดีโอที่ใช้คุณสมบัติของ อาร์ ไอ เอฟ เอฟ ของระบบปฏิบัติการ Windows และนำไปใช้งานกับแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ไฟล์ เอ วี ไอ เป็นไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดสูง เหมาะสมกับการนำมาใช้ในงานตัดต่อวิดีโอ สอง รูปแบบไฟล์ เอ็ม พี อี จี หรือ เอ็ม พี อี จี เอ็ม พี อี จี เป็นไฟล์มาตรฐานในการบีบอัดไฟล์วิดีโอ ซึ่งเป็นรูปแบบของวิดีโอที่มีคุณภาพสูง รูปแบบไฟล์ เอ็ม พี อี จี สองจุดหนึ่ง เอ็ม พี อี จี หนึ่ง เป็นรูปแบบไฟล์ที่เข้ารหัสด้วยการบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็ก เพื่อสร้างไฟล์วิดีโอในรูปแบบ วี ซี ดี แบ่งเป็นหลายส่วน เช่น ภาพ เสียง มีเดีย เอ็ม พี อี จี หนึ่ง Layer สาม คือ เอ็ม พี สาม สองจุดสอง เอ็ม พี อี จี สอง เป็นรูปแบบการเข้ารหัสไฟล์ที่สร้างมาเพื่อภาพยนตร์โดยเฉพาะ โดยจะสร้างเป็น เอส วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี อัตราการบีบอัดจะน้อยกว่ารูปแบบ เอ็ม พี อี จี หนึ่ง ไฟล์ที่ได้จึงมีขนาดใหญ่กว่าและมีคุณภาพที่ดีกว่า สองจุดสาม เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เป็นรูปแบบการเข้ารหัสไฟล์ที่ดีกว่า เอ็ม พี อี จี วัน และ เอ็ม พี อี จี ทู เป็นไฟล์วิดีโอบีบอัดที่มีคุณภาพสูง ซึ่งมีขนาดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก รองรับสื่อวิดีโอดิจิทัลในปัจจุบัน เช่น Mobile Phone พี เอส พี พี ดี เอ และ iPad และ iPod สองจุดสี่ เอ็ม พี อี จี เซเว่น เอ็ม พี อี จี เซเว่น เป็นมาตรฐานใช้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวมีเดีย หรือ Metadata เช่น ชื่อการเล่นเพลง การขึ้นซับไตเติล เป็นต้น เก็บข้อมูลเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล สาม เอช สองหกสี่ เป็นมาตรฐานการบีบอัดข้อมูลสัญญาณภาพและเสียง ที่มีความคมชัดเท่ากัน แต่ขนาดไฟล์จะเล็กกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับ เอ็ม พี อี จี ทู และ เอ็ม พี อี จี โฟร์ สี่ รูปแบบไฟล์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เป็นไฟล์ที่สามารถรองรับการส่งข้อมูลแบบสตรีมมิ่ง พัฒนาโดย Microsoft มีจุดประสงค์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อการชมวิดีโอแบบ Movie on Demand โดยคุณภาพที่ดีและมีขนาดไฟล์ที่เล็ก สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ได้ง่าย และสะดวกรวดเร็ว ห้า รูปแบบ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม หรือ Streaming Real Video พัฒนาโดยบริษัท Real Network เป็นไฟล์วิดีโออีกรูปแบบหนึ่ง ที่ใช้สำหรับการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบสตรีมมิ่ง
สำหรับความแตกต่างของมาตรฐานวิดีโอแต่ละแบบนะคะ วิดีโอที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีวิดีโอแบบอนาล็อกและวิดีโอแบบดิจิทัลนะคะ ซึ่งวิดีโอแบบดิจิทัลเนี่ยก็จะมีการบันทึกรูปแบบดิจิทัลด้วยกล้องดิจิทัลนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขได้ง่ายนะคะ สามารถเปิดใช้และก็แก้ไขได้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็คุณภาพ เมื่อเสร็จจากการแก้ไขก็ คุณภาพใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยเป็นที่นิยมนะคะ นอกจากนี้นะคะมาตรฐานวิดีโอแต่ละแบบ ในปัจจุบันนะคะ ก็จะพูดถึงมาตรฐานของไฟล์ เอ วี ไอ นะคะ ซึ่งใช้เป็นต้นฉบับได้นะคะ เพราะว่า ไฟล์ เอ วี ไอ เนี่ยจะมีความสมบูรณ์ของภาพและสีนะคะ แต่ข้อเสียก็คือขนาดไฟล์ค่อนข้างใหญ่ ก็เลยไม่นิยมที่จะใช้เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต แต่ว่าสามารถที่จะใช้เป็นต้นฉบับในการตัดต่อวิดีโอได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีไฟล์ เอช สองหกสี่ นะคะ ไฟล์ เอช สองหกสี่ เป็นการบีบอัด ข้อมูลวิดีโอนะคะ ที่ใช้เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นบน YouTube นะคะ ซึ่ง ไฟล์ เอช สองหกสี่ เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าไฟล์ เอ็ม พี อี จี นะคะ แต่ว่ามีความคมชัดเท่ากัน เท่าเทียมกันนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีไฟล์นามสกุล ดับเบิลยู เอ็ม วี นะคะของ Microsoft นะคะซึ่งเป็นไฟล์ที่เหมาะสำหรับการเผยแพร่ลักษณะสตรีมมิ่งนะคะ และสามารถใช้งานบนอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ